สนามบินฮีทโธรว์ลอนดอนจำกัดจำนวนผู้โดยสารขาออกไม่เกิน หนึ่งแสน คนต่อวัน และขอร้องสายการบินหยุดขายตั๋วในช่วงฤดูร้อน อันนี้เป็นข่าวในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ปัญหานี้ยังคงไม่จบไม่สิ้น แล้วก็คงจะยืดเยื้ออย่างที่เคยรายงาน แต่เรื่องที่ว่าต้องจำกัดจำนวนขาออก ผู้โดยสารขาออก แล้วก็แถมยังขอให้สายการบินหยุดขายตั๋ว เพราะว่าถ้าเขาจะจำกัดไอ้ ขาออกนี่คือคนจะเดินทางออกใช่ไหมล่ะ เอ้า แล้วเกิดว่าเดินทางออกจากสนามบินนี้ไม่ไม่ได้แล้วจะไปไหนอ่ะ สนามบินอื่นก็แน่นไม่แพ้กัน ก็ดูจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายไปนิดนึงหรือเปล่า แล้วก็มีสายการบินชื่อดังของโลกก็คือเอมิเรตส์นะครับ ได้ก็คือในนี้บอกได้ออกมาโวยวายว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ เพราะว่า route ที่ไปลอนดอนเนี่ยเป็น route ที่ยอดฮิตที่สุดของเขา แปลกนะครับ เราไม่ค่อยได้ยินว่าสายการบินที่หรือสนามบินที่ตะวันออกกลางเนี่ย ซึ่งมีสายการบินชื่อดังสองสายการบินคือเอมิเรตส์กับกาตาร์เนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ อ่า หรือหรือเป็นตัวกลางบินไปประเทศอื่นเขาอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ไม่ได้เยอะ คือคนที่มาที่สนามบิน อ่า คือปกติเราถ้าเรานั่งสองสายการบินเนี้ยจะไปลงสนามบินที่ ยู เอ อี ที่ดูไบหรือที่โดฮาที่กาตาร์เนี่ยก็จะแค่ไปต่อเครื่องใช่ไหม จะไม่ได้มีการแบบว่าออกจากตม.หรือว่าเดิน เดิน อ่า ผ่านตม.เพื่อจะขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เลยไม่รู้สึกถึงปัญหาหรือเปล่า คือคือสายสายการบินสองอันนี้คือเขา ดังมากแล้วก็มีจำนวนผู้โดยสารเยอะมาก แต่ไม่เคยได้ยินว่ามีปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ว่าทางสายการบินยุโรปหรือว่าสนามบินของยุโรป อ่า พาเลทกันมีปัญหากันไปทั่วเลย เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็สายการบินเอมิเรตส์บอกว่าสนามบินฮีทโธรว์ที่จำกัดจำนวนผู้โดยสารเนี่ยรับเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และจะไม่ยอมทำตามนะขัดขืนได้ด้วยหรือ มองเป็นปัญหาการจัดการของสนามบิน ก็สนามบินขอให้หยุดขายตั๋ว มันจะเป็นไปได้ยังไง เออ ฉะนั้นที่ไม่ยอมทำตามคือไม่ยอมหยุดขายตั๋วละมั้ง ด้านสนามบินแจ้งไม่มีทางเลือกอื่น ที่อ๊อฟเคยพูดข่าวไปคือจำนวนของคนที่เดินทางเนี่ยในยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทียบกับก่อนโควิด ก็แสดงว่าก็ยังไม่ได้ล้นทะลักแต่อย่างใด แต่ปัญหามันเกิดจากเรื่องของจำนวนพนักงานที่เขาบอกว่าเป็น งานสนามบินนี่เป็นงานที่เหนื่อยและหนักใช่ไหมก็เลยแล้วก็แถมยังต้องมีการเทรนอะไรอีกกว่าจะได้เริ่มทำงาน ฉะนั้นจะมาแก้ให้ทันทีก็เลยมันเลยไม่ได้ แต่ว่าจำนวนคนมันไม่ได้เยอะขึ้นกว่าก่อนโควิดนี่ไม่ได้ล้นทะลักแบบว่าเอ่อก่อนโควิดเอ่อมากกว่าก่อนโควิดเป็นเท่าตัวหรืออะไรสักหน่อย ก็เมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้ ท่าอากาศยานลอนดอนฮีทโธรว์ของอังกฤษได้เรียกร้องให้สายการบินต่างๆหยุดขายบัตรโดยสารในช่วงฤดูร้อน หลังท่าอากาศยานกำหนดจำนวนผู้โดยสารขาออกไม่เกิน หนึ่งแสน คนต่อวัน โดยมีเป้าหมายลดการรอแถวที่ยาว การยกเลิกเที่ยวบินและการรอรับสัมภาระที่ช้า แล้วเพื่อนๆคิดว่าเขาควรจะแก้ยังไงครับ เหมือนกับว่าคนทำงานมีจำนวนจำกัดอ่าแต่ว่ามีคนอยากจะเดินทางมากยิ่งขึ้น แต่ย้ำว่ามันไม่ได้มากกว่าก่อนโควิดนะเพิ่งจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับก่อนโควิดเท่านั้นเอง แล้วที่อ๊อฟเคยบอกว่าของไทยก็เตรียมไว้เหอะ อาจคือของเรามันเพิ่งจะเริ่มไงเริ่มเปิดใช่ไหมก็เลย คนเพิ่งจะเข้ามาแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับก่อนโควิดของเขาไปเจ็ดสิบแล้วไงเออถ้าเกิดเรานี่ไประดับเจ็ดสิบเทียบเทียบกับก่อนโควิดซึ่งคงอีกนานเอ่อคงอีกสักหลายเดือนหรือหรืออาจจะปีหน้าอะไรเงี้ยเราจะมีปัญหาแบบเขาไหม ล่าสุดสายการบินเอมิเรตส์แถลงการว่าสายการบินปฏิเสธที่จะทำตามปฏิบัติตามการเรียกร้องดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นการตัดสินใจของท่าอากาศยานฮีทโธรว์นั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ และระบุว่าเป็นการจัดการที่ไม่คำนึงถึงผู้โดยสารอย่างชัดเจนอ่ะถ้าให้หยุดขายตั๋วไปปุ๊บเอาคนที่มีความจำเป็นต้องไปล่ะยังไงอ่ะ ถ้าบอกว่าให้ไปลงประเทศข้างเคียงแล้วนั่งเรือไป <laughs> ประเทศข้างเคียงเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะอย่างเช่นอัมสเตอร์ดัมที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย แต่แถมยังคนละส่วนกันด้วยอันนั้นต้องขอวีซ่าเชงเก้นอันนี้ต้องขอวีซ่า ยู เค ก็คนละอันกันอีก เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ท่าอากาศยานให้เวลาสายการบินเพียงแค่ สามสิบหกชั่วโมง ในการปฏิบัติตามแนวทางลดปริมาณผู้โดยสารดังกล่าวหมายถึงว่าสั่งมาแล้วปุ๊บจะจำกัดจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสน ขาออกเฉพาะขาออกนะครับขาเข้าไม่ได้บอกเอ่อ ก็ให้เวลาแค่สามสิบหกชั่วโมงที่จะไปเอาตัวรอดกันเองเงี้ยเหรอ และจำนวนที่กำหนดไว้นั้นเป็นเหมือนการสุ่มไม่ได้เป็นการคิดคำนวณรอบคอบอย่างรอบด้าน คือมันมาจากการจัดการที่ รวนหรือยังไงกันแน่หรือว่ามันเยอะจนกระทั่งต่อให้เป็น ระดับ ระดับของอังกฤษเนี่ยก็จัดการไม่ได้คือมันมันเกินเกินการจัดการหรือว่ามันค่อนข้างจะรวนหรืออาจจะเรียกว่ามั่วกันแน่ รายงานจากสายการบินเอมิเรตส์บอกว่าการสื่อสารของท่าอากาศยานไม่เพียงแต่กำหนดเที่ยวบินที่ต้องยกเลิกให้แก่ผู้โดยสารที่จ่ายเงินไปแล้วเดี๋ยวนะถ้าพูดถึงเอมิเรตส์เนี่ยแสดงว่าเป็นเริ่มเป็นเที่ยวบินระยะไกลถูกไหม ไม่ไม่ใช่อย่างที่เราเคยเคยเข้าใจกันว่ายกเลิกเยอะเฉพาะเที่ยวบินที่เราเคยพูดแหละที่บินในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะยกเลิกเยอะแต่ที่บินระยะไกลเราบอกว่าเออก็ยังมีการยกเลิกยังไม่มากเพราะว่ามันไม่ได้มีเที่ยวบินที่บินไกลๆเยอะเท่าเที่ยวบินระยะใกล้แต่เอมิเรตส์นี่คือบินไกลแน่นอน ที่ถูกกำหนดจำนวนเที่ยวบินที่จะต้องยกเลิกแก่ผู้โดยสารเหมือนเหมือนหมุนสล็อตอ่ะใครจะโดน แต่ยังขู่ว่าจะดำเนินการทางกฎหมายแก่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามอีกด้วยคือหมายถึงส สนามบินเนี่ยกำหนดมาถ้าไม่ทำตามสายการบินไม่ทำตามจะดำเนินการทางกฎหมายทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลและไม่เป็นที่ยอมรับอย่างสิ้นเชิงสายการบินปฏิเสธที่จะทำตามข้อเรียกร้องเหล่านี้ ยิ่งไปกว่านั้นพนักงานภาคพื้นรวมถึงพนักงานฝ่ายครัวของสายการบินเอมิเรตส์ที่ประจำที่ลอนดอนฮีทโธรว์มีความพร้อมมีความสามารถที่จะจัดการกับเที่ยวบินของสายการบินได้อย่างเต็มที่และชี้ว่าปมปัญหาเกิดขึ้นกับจากการจัดการของส่วนกลางซึ่งเป็นความรับผิดชอบของท่าอากาศยานเหมือนเขาบอกทางอ้อมว่า สายการบินของพวกคุณเนี่ยยุโรปเนี่ย หรือคือคือยุโรปที่ที่นอกเหนือจากอังกฤษก็มีปัญหา ก็คือ เราไม่มีปัญหาหมายถึงว่าเอมิเรตส์กำลังจะบอกว่าทำไมสายการบินเราไม่มีปัญหา เหมือนกับของพวกคุณทำไมพวกคุณถึงมีปัญหากันหมดเลย ก็ที่รายงานข่าวมาคือสายการบินที่ของยุโรปที่ต้องยกเลิกเที่ยวบินเป็นเป็นพันเป็นร้อยเป็นพันเที่ยวบินเนี่ยเป็นสายการบินของยุโรปเองทั้งสิ้นใช่ไหมครับแต่ว่าไม่เคยได้ยินว่าสายการบินอย่างเช่นเอมิเรตส์กาตาร์หรืออะไรมี ปัญหาต้องยกเลิกเที่ยวบิน ไม่ได้บอกว่าไม่มีการเอ่อสองอันนี้ไม่มีการยกเลิกเที่ยวบินนะไม่ได้บอกนะแต่แค่ว่าไม่ได้มีข่าวเท่านั้นเอง จนกว่าจะมีการประกาศในครั้งต่อไปสายการบินก็จะยังคงให้บริการเส้นทางจากท่าอากาศยานฮีทโธรว์ตามตารางการบินเดิมก็แน่นอนเขาก็ต้องแบบว่าทำตามที่แบบว่าโอ้โหนี่ตั๋วตอนนี้ก็แพงนะแพงแล้วยังจะต้องมา จำใจยกเลิกเที่ยวบินให้กับของของลูกค้าตามที่สายการบินที่ค่อนข้างมั่วเนี่ยเขาบอกมาอีก แต่ก็แปลกอ่ะก็อังกฤษก็เป็นประเทศแรกเลยที่ยกเลิกทุกอย่างเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่ทำไม การจัดการยังคงอ้างเรื่องโควิดเนี่ยท่าอากาศยานลอนดอนฮีทโธรว์แถลงการว่าอุตสาหกรรมการบินยังคงได้รับผลกระทบจากความท้าทายจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า อ่ะทำไมอ่ะเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องเรื่องมาตรการเนี่ยและที่สำคัญคือปัจจุบันพนักงานภาคพื้นของสายการบินมีปริมาณที่จะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันมีปริมาณความต้องการจะกะเอ่อที่หมายถึงว่าเราเขารองรับได้แค่เจ็ดสิบ แต่ปริมาณความต้องการที่จะเดินทางกลับมาสู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนการเกิดโควิดไปแล้ว คือปัญหาเท่าที่อ่านมาคือไม่ใช่ว่าเขา ทำงานไม่ได้หมายถึงพนักงานเนี่ยแต่ว่างานมันหนักแต่ว่าค่า ค่าแรงไม่คุ้ม เขาก็เลยงงว่าอ้าวแล้วทำไมรัฐบาลไม่ยื่นมือเข้ามาแบบว่าเออ ให้เงินมาอุดหนุนแบบว่าเพิ่มค่าแรงให้ไปไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะแก้ได้บ้างนี่นะใช่ไหมหรือว่าเราจะมองง่ายเกินไป คือเหมือนกับว่าเออสายการบินไอ้ถ้าอันนี้คือปัญหาที่พูดถึงนี่คือสนามบินนะครับตัวสนามบินเองที่ได้ ที่จะจำกัดจำนวนเนี่ยเออเหมือนว่าสนามบินเองก็เป็นเอกชนก็เอกชนไป ไปอะไรนะไปเคลียร์กันเองอะไรอย่างเงี้ยภาครัฐไม่เกี่ยว อีกทั้งเป็นเวลาหลายเดือนที่ทางท่าอากาศยานได้ขอความช่วยเหลือเอ่อทางสายการบินเพื่อออกมาตรการเพื่อ ด้านแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรแต่ไม่มีแผนการใดๆออกมาและเวลาก็ผ่านไปพร้อมกับปัญหาที่หนักมากขึ้นเหมือนกับบอกว่าเอ้ยแจ้งไปตั้งนานแล้วสายการบินเองก็ยังจะเอาแต่เดินหน้าขายตั๋ว ไม่ไม่ฟังที่เราพูดเลยว่าเราอยากจะจำกัดจำนวนเราไม่มีทางเลือกนอกจากตัดสินใจออกมาตรการเพื่อจำกัดปริมาณผู้โดยสารเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับบริการที่ดีขึ้นหมายถึงคนที่ยังได้บินอยู่เชื่อถือได้มากขึ้นและทำให้ทุกคนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ได้รับความปลอดภัย คือหมายความว่าเขายังยึดถือ การมาตรฐานการบริการให้กับคนที่ยังได้โอกาสที่จะมาบินประมาณว่าแล้วคนที่โดนยกเลิกเที่ยวบินหรืออะไรไปไม่เกี่ยวไม่ได้มาไม่ได้มาโผล่หน้าฉะนั้นต้องให้บริการกับคนที่เอามาโผล่หน้าให้ดีที่สุดอ่าคนที่โดนยกเลิกไม่ได้มาโผล่หน้าก็ช่าง โฆษกของท่าอากาศยานบอกว่าการจำกัดปริมาณผู้โดยสารที่เป็นขาออก หนึ่งแสน คนต่อวันเนี่ยยังคงมากกว่ามาตรการของสคิปโฮท่าอากาศยานสคิปโฮของอัมสเตอร์ดัมที่ก็จำกัดเหมือนกันจำกัดขาออกไว้แค่ หกหมื่นสี่พัน คนทั้งนี้ท่าอากาศยานดังกล่าวถูกจัดอันดับเป็นท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารคับคั่งที่สุดในปี สองห้าหกสี่ หมายถึงสคิปโฮเนี่ย แต่สำหรับของลอนดอนฮีทโธรว์มีคนเดินทางขาเข้าและขาออกรวม เฉลี่ยอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คน และ ดูไบของเอ่อที่ที่ดูไบของเอมิเรตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับสองรองจากนิวยอร์กและอเมริกา หมายความว่าจำกัดขาออกก็คือทางดูไบก็จะกระเทือน เพราะคนที่เดินทางจากอังกฤษก็จะเดินก็จะไปที่ต่างๆในโลกนี้น้อยลง ของเดิมเคยมีขาออกตั้ง สองแสนสองหมื่น คนจะเหลือแค่ครึ่งเดียวคือ หนึ่งแสน คนแสดงว่าอีกแสนคนที่อยากจะเดินทางนั้นก็จะต้องโดนยกเลิกเที่ยวบินไป แต่อย่าลืมนะครับกรณีที่สายการบินต้องยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยหมายความว่าสายการบินก็อาจจะต้อง เอ่อชดเชยหรือคืนเงินหรืออะไร หรือถ้าเป็นช่วงโควิดที่ ไม่มีแทบจะไม่มีรายได้จริงๆก็ต้องให้เก็บเป็นเครดิตก็จะเป็นภาระกันต่อไป คือเส้นทางดูไบลอนดอนเนี่ยเป็นเส้นทางที่หนาแน่นที่สุดของเอมิเรตส์ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วสายการบินให้บริการเที่ยวบินถึงที่ไปลอนดอนถึงหกเที่ยวบินต่อวัน ออฟจำได้นะช่วงโควิดเนี่ยเคยทำพวกตั๋วต่างๆเนี่ยมีแค่สองเที่ยวบินหรือหนึ่งมั้งบางวันบางวันไม่มีด้วยซ้ำตอนนี้กลายเป็นหกเที่ยวบินต่อวันโอ้ โลกนี้มันไม่ balance เลยนะครับช่วงโควิดเนี่ยคนก็ไม่ค่อยอยากจะเดินทางนะเที่ยวบินก็ถูกถูกแต่ก็ยังมีน้อยไงใช่ไหมบางวันไม่มีเออก็จะยากในการหาตั๋วตอนนี้หาตั๋วง่ายแต่ว่าโอ้โหค่าเครื่องบินแพงแพงกว่าเดิมเป็นมากกว่าเท่าตัวด้วยซ้ำแต่ก็กลับมีปัญหาเรื่อง อันไหนร้ายแรงกว่ากันนะระหว่างโควิดทำให้เที่ยวบินน้อยแล้วก็มีกฎระเบียบมากมายที่ต้องมาเช็คกันตลอดกับอันนี้คือราคาตั๋วแพงเป็นสองเท่าแต่ว่ามีความเสี่ยงว่าเที่ยวบินของเราจะโดนยกเลิกหรือเปล่าเพราะว่าสายการบินปลายทางเขาอาจจะจำกัดจำนวน แต่เขาไม่ได้พูดถึงขาเข้านะครับอย่าเพิ่งตกใจ ก็ก็แต่เราเข้าแล้วเราก็ต้องออกใช่ไหม <laughs> เออแล้วตอนออกเนี่ยจะยังจำกัดอยู่ไหมนั่นแหละตอนเข้าเขาไม่ได้บอกว่าจำกัดเนี่ย อาจจะมีอาจจะมีแต่ไม่ได้พูดในข่าวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือใครที่เจอประสบการณ์ที่ช่วงนี้เดินทางนะครับเข้าและออกจากยุโรปเป็นยังไงสนามบินคนเยอะไหมขาเข้าเป็นยังไงมีปัญหาไหมขาออกเป็นยังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ